สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ Leicester City นะครับอาจจะมีแข้งเกมรุกคนใหม่จากอคาเดมี่ของสโมสร อคาเดมี่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับเต็มไปด้วยดาวรุ่งพรสวรรค์ที่น่าประทับใจหนึ่งในผู้เล่นเหล่านั้นก็คือเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับและนี่คือล่าสุดเกี่ยวกับกองกลางรายนี้โดยธนวัฒน์กองกลางทีมชาติไทยนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามให้ช่วยทีมชาติไทยนะครับนัดแรกอย่างเป็นทางการในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G นัดที่ 6 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมา เลสเตอร์ซิตี้มีดาวรุ่งพรสวรรค์ในแนวรุกเพิ่มอีกคน หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับกับสโมสรเล็กๆธนวัฒน์ได้เซ็นสัญญากับทีมเยาวชนน้องซี่สโมสรลีกรองของฝรั่งเศสแล้วก็ฟูมฟักทักษะฟุตบอลอยู่กับทีม7ฤดูกาลฝีเท้าของเจ้ากันนะครับไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะเขาคือจอมทัพขาประจำของทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชน ไล่ตั้งแต่ชุด U16 U17 โดดเด่นขึ้นมาสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมชุดเล็กของทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากที่หมดสัญญากับน้องซี่นะครับเจ้ากันเนี่ยก็ย้ายซบเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจาก Premier League อังกฤษที่ยื่นข้อเสนอให้กับธนวัฒน์ แม้ว่าจะเป็นคนไทยแท้ไม่ใช่ลูกครึ่งแต่ธนวัฒน์นะครับก็มีสัญชาติฝรั่งเศสเป็นสัญชาติที่ 2 นั่นทำให้การขอใบอนุญาตได้ผ่านฉลุย การเซ็นสัญญากับเลสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักไทยคนแรกของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งปัจจุบันนะครับธนวัฒน์เองเนี่ยอายุ 21 ปีเป็นนักเตะขาประจำของทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเคยทำ2ประตูนะครับที่พาเลสเตอร์ชุดเล็กถล่มทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างท่วมท้น 4-2 และก็เจ้ากันเนี่ยซัดไป 2 ประตูนะฮะและล่าสุดนะครับถูกดึงขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ที่กำลังรอประเดิมสนามบนเวที Premier League เป็นครั้งแรก ธนวัฒน์สามารถลงเล่นได้ 3 ตำแหน่งนะครับในอาชีพการค้าแข่งของเขาและส่วนใหญ่นี่ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกคล้ายกับเจมส์เมดิสันบางครั้งเขาลงเล่นในตำแหน่งปีกในระบบ 4-4-2 ได้อีกด้วยจากการรายงานของโซฟาสกอร์นะครับทำให้ธนวัฒน์นั้นเป็นอสูรกายที่ส่งบอลให้กับชุด U23 ได้อันตรายที่สุดแล้วก็การประเดิมสนามใน Premier League ของเขาด้วยผลงานที่น่าประทับใจของทีมชาติไทยน่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่สุดในระหว่างการแข่งขันโซฟาสกอร์ได้เปิดเผยสถิติส่วนตัวของธนวัฒน์เอาไว้ดังนี้ การผ่านบอลได้มากที่สุดในสนามนะครับเป็นจำนวน 48 ครั้งมีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลแม่นยำมากถึง 84% ผ่านบอลสำเร็จในแดนกลางนะครับของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ 78% สร้างสรรค์โอกาส 5 ครั้งซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดในเกมนี้เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 4 ครั้งนะครับมากที่สุดในสนามอีกด้วยอันนี้คือนัดที่ทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียที่ผ่านมานะครับและแม้ว่าจะมีการเสียบอลไปถึง 30% นะครับแต่มิดฟิลด์รายนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเองในการเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่ง นักเตะดาวรุ่งของเลสเตอร์ยังพิสูจน์ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการครอบครองบอลการเลี้ยงบอลได้สำเร็จถึง 3 ครั้งจากทั้งหมด 3 ครั้งทำให้ธนวัฒน์ยังคงต้องปรับปรุงในเรื่องนี้ดังที่ทีมเนี่ยจะต้องมีการพัฒนานะครับและก็ให้เขาแสดงออกมาแต่เขาพัฒนาได้อย่างเร็วมากๆและหลังจากที่จบเกมนะครับมิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้ได้รับโอกาสจากอากิระนิชิโนะลงสนามเป็น11ตัวจริงทันทีเป็นเกมแรกก่อนที่จะโชว์ฟอร์มส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ช่วยให้ทัพช้างศึกนะครับกับอินโดนีเซีย 2-2 มีเพิ่มเป็น 9 คะแนนจากการลงสนามทั้งหมด 6 นัดรั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม G โดยเขาเปิดเผยว่าผมมีความภูมิใจและมีความสุขอย่างมากที่ลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่เกมแรกแม้ว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะน่าผิดหวังแต่พวกเราจะพยายามทำงานหนักเพื่อกลับไปในเกมต่อไปธนวัฒน์ได้เริ่มพูดต่อนะฮะผมรู้สึกเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับที่ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ผมก็พร้อมที่ลงสนามเพื่อช่วยทีมในฐานะนักฟุตบอลผมก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดออกมาเสมอผมคิดว่าพวกเขาทำได้ดี แต่เราจำเป็นต้องจบสกอร์ให้คมกว่านี้ถ้าเราคมกว่านี้นะครับผมคิดว่าเราน่าจะมีผลการแข่งขันที่ต้องการ2เกมที่เหลือกับ UAE นะครับและก็มาเลเซียมันเป็นอะไรที่พิเศษมากเราต้องเอาชนะเราไม่ต้องสนใจทีมอื่นเราแค่ต้องเอาชนะให้ได้มิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้นะครับทิ้งท้ายนอกจากนี้นะครับยังมีคอมเมนต์บนโลกออนไลน์นะครับจากแฟนช้างศึกทีมชาติไทยแห่ชื่นชมฟอร์มการเล่นของเจ้าการธนวัฒน์ ขนาดน้องเขาเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับทุ่มเทกว่าคนอื่นที่เล่นมานานบางคนนะฮะมีจิกเล็กน้อยนะสถิติมันบ่งบอกเขาน่าจะปรับสภาพร่างกายยากกว่าอีก จากคนเมืองหนาวนะครับ ต่อไปครับธนวัฒน์ 10/10 ไม่หักเลยครับ เก่งมากของจริงครับเด็กคนนี้วิ่งไปทุกที่โทษสนามไม่มีหมด เล่นทั้งเกมรุกเกมรับเล่นได้ง่าย ทำให้รู้เลยนะครับว่าน้องต้องตั้งใจฝึกซ้อมมาหนักมากๆนะครับและต้องทำให้ร่างกายดีขนาดไหนถึงมีทักษะเบสิกที่ดีปรับกับทีมได้เร็วมากยิ่งขึ้นทำให้เพื่อนเล่นง่ายครับ ขอชื่นชมจากใจจริงๆนะครับสำหรับเด็กคนนี้ ต่อไปครับเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปนะฮะปรับปรุงกันต่อไปนะครับแต่วันนี้ธนวัฒน์ นัดแรกเนี่ยถือว่าเล่นได้เนียนตามากๆอยากเห็นเล่นกับเจจังนะครับส่วนแบ็กซ้ายวันนี้นะครับผ่านตลอด ธนวัฒน์ดูเหนือกว่านักเตะไทยทุกๆคนในสนามวันนี้จังหวะในการรับบอลจ่ายบอลเนี่ยขยับหาพื้นที่ดูเนียนตาไปหมดเกือบทุกจังหวะ นัดนี้ธนวัฒน์เอาใจคนไทยไปเลย ต่อไปครับธนวัฒน์คือตัวปลายของทีมชาติไทย21 ปีนะครับแม่นผ่านบอลได้เยี่ยมมากๆข้อดีของเกมนี้คือธนวัฒน์เป็นตัวแบกในอนาคตอย่างแน่นอนธนวัฒน์ผ่านอยู่คนเดียวครับนอกนั้นเนี่ยแอคอาร์ตเกินไป ที่รู้ๆกันนะครับว่าฟอร์มของธนวัฒน์ไม่แปลกไปเลยที่เล่นให้กับเลสเตอร์ฟอร์มดีที่สุดในทีมแล้วธนวัฒน์เนี่ยทรงบอล Premier League เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกคอมเมนต์อีกด้านหนึ่งนะครับต่อไปครับธนวัฒน์เล่นอยู่คนเดียวนะครับเปิดวางบอลเนี่ยดีจัดนะฮะคลาสบอลดีสุดๆเหนือสุดๆนะครับเล่นบอลสมกับที่ไปเล่นอยู่ฝรั่งเศสมา555แบกหลังหักไปเลยน้องนะฮะอันนี้เป็นอีกคอมเมนต์อีกด้านหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับที่พูดถึงธนวัฒน์นะฮะอันนี้ แอดมินก็ตัดมาเป็นบางส่วนนะฮะเพื่อให้แฟนบอลเลสเตอร์นะครับได้ ฟังกันนะครับ ต่อมานะครับ FA Thailand นะครับต้องยกนิ้วให้ธนวัฒน์โชว์ฟอร์มสวยสีเสื้อทีมชาติเป็นครั้งแรก แล้วก็มีการคาดการณ์ว่ามิดฟิลด์ตัวรุก รายนี้น่าจะถูกยืมตัวไปเล่นในลีกวันหรือสโมสรแชมเปี้ยนชิพ เพื่อให้ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้า ซึ่งเจ้ากันนะครับมีพรสวรรค์และก็เทคนิคในการเล่นอยู่แล้วนะครับต้องอาศัยประสบการณ์มากยิ่งขึ้น จะมีการแข่งขันที่ดุเดือดสำหรับดาวรุ่งเนื่องจากเลสเตอร์นั้นยังวางแผนที่จะย้ายทีมสำหรับผู้เล่นแนวรุก และก็แนวรับในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าเขาน่าจะพัฒนามากพอที่จะประเดิมสนามกับชุดใหญ่ของเลสเตอร์ในท้ายสุดแล้ว แข้งชาวไทยจะต้องมีการฝึกฝนร่างกายให้ดีนะครับปรับปรุงบอลระยะยาวของเขาและก็เล่นอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่เขาจะรับเดบิวต์ที่ King Power Stadium แม้ว่าเขาจะรับการเสนอชื่อให้เป็นตัวสำรองกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่มีความคาดหวังว่าเด็กคนนี้นะครับจะก้าวขึ้นมาที่มีความคล้ายคลึงกับเกียร์แนนดิวเบอรี่ฮอนนะครับที่แฟนชื่นชม และจะกลายเป็นการแข่งขันที่น่าลุ้นที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของดาวเตะทีมชาติไทย ที่ชื่อว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับ สำหรับข่าวต่อมาผลงานของเลสเตอร์ในเกมทีมชาติไทย เดนิสปรานะครับมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียม ในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปเปิดบ้านเสมอกับกรีซ 1-1 ในขณะที่ยูริเตอร์ละมองนะครับ ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วง 8 นาทีสุดท้าย ส่วน Timothy Castagne ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม ส่วนด้าน Çaglar Söyüncü นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติตุรกี แล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมด 45 นาทีในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติตุรกี ชนะมอลโดวา 2-0 ซึ่งในเกมนี้นะครับเป็นการแข่งขันที่ประเทศเยอรมนี โดยเซนกิตฮุนแดนะครับลงสนามในครึ่งหลัง และก็ทำประตู 2-0 ให้กับทีมด้วย ซิตูรู โอดุนเซ่นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวอเมริกันจากชุดU23 มีโปรแกรมลงสนามกับทีมชาติฮอนดูรัสในศึกคอนคาเคฟเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศที่โคโลราโดคิกออฟเวลา 18:30 น.วันนี้นะฮะ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ